เดี๋ยวล่วงน้ำมาเนี่ย ไซส์พี่โบเลยครับ ไอวี่แวว หมึกหอมบิ๊กเบิ้มอีกแล้วครับทุกคน ดวงไม่ดีเลยไม่เจอหมึกหอมไซส์บิ๊กเบิ้มเลยผม กำลังเอาไปยำได้ครับไปใส่ต้มมาม่าได้ครับ ไปเก็บที่กัน สวัสดีครับพี่ๆนะสายตกหมึกและสายตกปลาทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ครับ วันนี้ผมก็จะมาตกหมึกชายฝั่งครับล่าหมึกชายฝั่งครับ โยที่ผมใช้ก็จะเป็นโยขนาดเบอร์ 1.8 ครับ วันนี้มาตกตอนช่วงน้ำนิ่งๆครับใช้เบอร์ 1.8 ก็ พอแล้วครับ สีก็จะเป็นสีแตงไทยครับ สีออกส้มๆ ปล่อยจมครับ เจอขึ้นมา2ทีก็ได้นี่ ช่วงน้ำนิ่งๆครับแป๊บเดียวก็จมถึงพื้นแล้ว เจอกันมาเรื่อยๆครับถ้ามีตัวได้ก็ เดี๋ยวก็สายก็ตึงเองครับ มาแล้วครับหมึก โอ้โห สายสวยซะด้วย ประเดิมแต้มแรกครับ jackway 1.8 แตงไทยครับ เก็บใส่ถุง บรรยากาศค่อนข้างดีครับตอนนี้ครับ ผมมาตกตอนช่วง น้ำนิ่งครับ มาลองลุ้นดูครับเผื่อจะ เจอของใหญ่บ้าง หรือว่าจะไม่เจอตัวก็ ไม่รู้นะครับแต่ว่าไปก็เจอแล้วนะ1แต้ม โดนแล้วทุกคนโดนอีกวะ มีตัวเฉย อุ้ยตัวนี้ไซส์ดีขึ้นมาหน่อยนะทุกคน นี่ ตัวนี้ไซส์ดีขึ้นมาหน่อย น้ำนิ่งๆครับทุกคน น้ำนิ่งๆก็ พอได้ลุ้นเลยนะ ถ้าน้ำไม่ลงจัดน้ำ ไม่สูงจัดนะครับ พี่ๆนาๆก็ ลองออกหมายมาวัดดวงดูครับแบบผมเนี่ยครับ วัดดวงเลยอะ เอ้านี่เห็นไหม โดนอีกเห็นไหม ตัวนี้น่ามีไซส์ครับ ตึงมือขึ้นมาหน่อยครับ โอ้ตัวนี้มันอมน้ำ นี่เป็นไง สองตัวรวด เดี๋ยวผมลองตีไปจุดเดิมครับ เผื่อเจอตัวอีก ตกหมึกชายฝั่งครับ ถ้าเราตกแล้วเราเจอตัวแบบ จุดนึงเจอตัวสองตัวสามตัวเงี้ยเราพยายาม ตีย้ำไปก่อนครับ เผื่อจะมีตัวที่สามตัวที่สี่ตามมาครับ เหมือนหมึกมันเข้ามาเป็นฝูงอะ แต่ถ้าเราตีย้ำไปหลายๆทีแล้ว ยังไม่เจอตัวก็ ย้ายจุดตกครับย้ายจุดตีหน่อย ส่วนคันที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นคัน ของค่าย jackway ครับผม Blacksquid ครับ เวท ml นะทุกคน8 ฟุต 6ครับ เป็นคันที่ ส่งเหยื่อ ได้ดีเลยครับทุกคนส่งเหยื่อได้ไกลเลย ปกติเนี่ยมันจะต้องตีเหยื่อขั้นต่ำ 2.2 ใช่ไหม แต่นี่ผมมาใช้ เอ้ย 1.8 ตีครับออกครับ เมื่อกี้หมึกกัดนะทุกคน เอ้ยไปไหนแล้ว เมื่อกี้หมึกกัด ผมกำลังพูดเลย เนี่ยครับ มันดีดเหยื่อขั้นต่ำ 2.2 แต่ผมใช้ 1.8 ในการตกครับ ขนาดใช้ 1.8 ดีดครับยังดีดส่งเหยื่อได้ไกลเลยทุกคน ถ้าใช้ 2.2 ตามสเปคมันอะ มันจะ ได้ไกลมากครับ คันก็ เซนส์ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ กับราคา พันปลายๆนะทุกคน เซนส์ค่อนข้างที่จะ ดีเลยครับ ไกด์ก็เป็นไกด์ฟูจินะครับ blank เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็คือมันเป็น blank โทเลครับ อันนี้คือเขาเรียกอะไรข้อมูลเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแน่นนะพวกเรื่องสเปคคันข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีผมไม่ค่อยได้ สนใจเรื่องสเปคคันสักเท่าไหร่ครับแค่ว่าใช้คันที่มัน เข้ามือครับผมก็ จะหยิบ ขึ้นมาใช้ครับ แม่ตัวนี้มันสู้ดีเว้ยทุกคน อุ้ย อุ้ย เต็งเล้งโฉบครับ เต็งเล้งโฉบ ใสสวยไหม ตัวนี้ใสสวยอยู่ นี่ ปักเข้าไปที่หัวพอดีเลยทุกคน สวยอยู่นะตัวนี้ นี่ครับ ไซส์นี้เลย เห็นไหม สวยอยู่ใช้ได้ เก็บใส่ถุง เดี๋ยวไปลุยต่อดีกว่า สู้ดีนะตัวเนี้ย ตัวไม่ใหญ่นะแต่ว่า แรงมันดีครับ เดี๋ยวผมต้องเปิดเบรกอีกสักนิดนึงครับ ผมก็ล่อเบรกแข็งเกินไปครับ ปกติตกหมึกครับ คนอื่นเขาจะเปิดแบบหวานๆกันเลยป่ะแต่ผมแบบ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบหวานๆมากเกินไปครับ บางทีอ่ะคือ เราโดนหมึกใหญ่อย่างเงี้ยครับ มันดึงไปเลยนะครับดึงปุ๊บแล้วก็หลุดไปเลยนะ เอาง่ายๆเลยอย่างเช่นพวก หมึกกระดองสักครึ่งกิโลก็ได้ครับทุกคน เวลาเปิดหวานเกินไปอ่ะ มันดึงหลุดเลย ผมก็เลยเอาแบบแน่นๆสักนิดนึงครับ วันนี้หมึกแรงดีเว้ยทุกคน ไม้หนึ่งตัวโอ้ ไซส์ก็สวยอยู่ครับทุกคน นี่ นี่ดูไซส์เทียบขนาด ก็โอเคครับไซส์นี้ ไปลุยต่อได้ โอ้ โดนเฉยนึกว่าจะเงียบแล้วทุกคน ผมก็กะว่าหมึกน่าจะเงียบแล้วนะ แม่งโดนเฉยเลยนี่ กินอีกแล้ว จะล่วงไหมทุกคน นี่ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปสักนิดนะ เอา เดี๋ยวล่วงน้ำมาเนี่ย ตอนแรกคิดว่ามันจะเงียบๆแล้วนะ เจอมันต้องหลายทีแล้วอ่ะแบบคือแบบ ตอนแรกคือเราแบบโดนรัวๆใช่ไหมแล้วเจอหลายๆทีแล้วเราไม่โดนแล้ว ผมก็เงียบแล้ว ว่าเนี่ยคิดในใจว่า ไม่โดนแล้ว ไม่โดนแล้วมั้ง เอ้านี่ โดนต่อเลย <laughs> นี่ไม่ได้ตัดคลิปนะทุกคน เอาให้ดูให้ดู นี่เดี๋ยวหาว่าตัดคลิปลองดูตัวนี้ดิตัวนี้ยังดิ้นอยู่เลยเนี่ย ตัวแรกยังดิ้นอยู่เลย เอ๊ะ หรือว่าหมึกมันจะกินตอนช่วงน้ำนิ่งน้ำตายครับเนี่ยทุกคน ยังไงวะเนี่ย ได้ตัวเฉย จะมีมาอีกไหม แต่ว่าตอนนี้ก็ได้มันก็ไซส์ก็พอได้นะบางตัวก็3 นิ้ว2 นิ้วครับ ยังไม่เจอแบบหมึกแบบ ไซส์พี่โบเลยครับ อยากเจออยู่ครับวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือเปล่านะ ตอนนี้ชายฝั่งนี้ผมไม่ค่อยได้เจอแล้วครับตอนนี้ ผมรู้สึกว่าชายฝั่งผม ไม่ค่อยเห็นตัวมัน ดวงไม่ถึง เอ้านี่ อีกตัว โอ้โห <laughs> ตัวแรกยังไม่มองเท่งเลยอุ้ยตัวนี้สวยอยู่ นี่ ตัวแรกยังไม่มองเท่งเลย <laughs> ตัวที่3มาอีกแล้วโอเค เดี๋ยวปลดก่อน โอ้ยเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปอีกอันนี้ สวยดีครับ3 นาที3 ตัวป่ะเนี่ยทุกคน โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเอาหมึก ไปเก็บที่ โอ้ยหลุดหลุดล่วง อ้าว ท่าทางน่าจะเงียบแล้วนะทุกคน ไม่โดนเว้ยทุกคนไม้นี้ นี่ มาดูผลงานรัวๆอ้าวแสดงว่าโดนนี่ ปะโถ ดูผลงานดิ เนี่ยมาตกตอนน้ำนิ่งๆ ดูดิ ในถุงกี่ตัว ในถุง3ตัว ข้างนอก4ตัว7ตัวทุกคน นี่ผลงาน jackway 1.8 ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นไม้นี้ดูครับว่า ไม้นี้จะเจอตัวไหม ถ้าไม่เจอตัวนี้คงจะต้อง ขยับจุดตกครับ เพราะว่าจุดนี้นี่ผมก็ได้มาหลายตัวแล้วเห็นไหม บรรยากาศไม่มีแดดแบบนี้นะครับทุกคนแต่ว่าร้อนนะ มันแบบอบๆอะแปลกๆอะทุกคน เห็นว่ามัน มืดๆนะครึ้มๆ ไม่รู้ว่าแสงจริงกับแสงในกล้องเนี่ยมันจะแตกต่างกันเยอะไหมนะแต่ว่ามันก็ มืดๆนะ ตอนนี้ผมเหงื่อแตกดีจังเลยครับทุกคน สงสัยน่าจะหมด ตรงนี้น่าจะไม่มีแล้ว ย้ายที่สักหน่อยครับทุกคน โอ้ย้ายที่ย้ายที่ 2 4 6 7แต้ม 7แต้มก็สวยอยู่ครับทุกคน โถ่เอ้ยหมึกร่วง หมึกร่วงถุงเฉยเห็นไหม คราบน้ำมันเครื่อง <laughs> ดำมาเชียวน้ำหมึกมันแตกทุกคน ไป ย้ายที่ตกก่อน ขยับจุดตกมาไม่ไกลครับ เปลี่ยนพื้นที่ลองตีดูบ้างครับ แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วถ้าไม่เจอตัวนี่ก็ ผมก็คงต้อง ปิดคลิปครับเพราะผมไม่อยากฝืน ไม่รู้ว่าน้ำจะขยับตอนกี่โมงนะเดี๋ยวผมดูตารางก่อน อีกสัก ประมาณสัก10 นาที20 นาทีน้ำก็ เริ่มขยับลงแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าครับช่วงที่ น้ำเริ่มขยับลงเนี่ย ผมจะได้เพิ่มไหม ช่วงที่เราตกอยู่ตะกี้นี่คือ ช่วงที่ น้ำมันนิ่งครับน้ำมันตายครับภาษา ตกปลาครับเขาเรียกว่าน้ำมันตายครับ คือน้ำมันขึ้นแบบ สูงสุดแล้วก็ ค้างอยู่งั้นนะครับ ตื้ออย่างเดียว หมึกหมึกหมึก หมึกอะไรมันไม่สู้เลยทุกคนตื้อๆอย่างเดียวเลย โอ้ หมึกไซส์นี้ทุกคน ตื้อๆอย่างเดียวเลย ว่าแต่อันนี้มันลูกอะไรเนี่ยใสๆเนี่ย คลิปนี้ก็ไลวี่แวว หมึกหอมบิ๊กเบิ้มอีกแล้วครับทุกคน แม่ ช่วงนี้นี่ ดวงไม่ดีเลยไม่เจอหมึกหอมไซส์บิ๊กเบิ้มเลยผม แต่ยังดีครับยังได้ หมึกหอมแบบไซส์แบบ กำลังเอาไปยำได้ครับไปใส่ต้มมาม่าได้ครับ เอาไปนึ่งได้ครับ ยังโดนวุ้ยทุกคน ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ใจเริ่มแป้วแล้วคิดว่า ไม่น่ามีตัวแล้ว ตัวที่เท่าไหร่แล้วตัวที่9แล้วมั้งทุกคน ก็ ถามว่าวันนี้วันที่ออกมาถ่ายคลิปถามว่ากินดีไหมก็ มันกินดีบางช่วงครับทุกคน บางช่วงก็ได้แบบทีๆเลย นี่ผมก็ใช้เวลาตกหมึกได้ไม่นานนะครับก็น่าจะ ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงครับเนี่ยตอนนี้ ก็ถือว่ากินแบบเรื่อยๆครับ <coughs> ผมเคยมานะบางทีมาแค่10 กว่านาทีเอง ได้ไปหลายตัวก็มีครับ เอ้านี่โดนอีกแล้วเห็นไหม โดนครับ jackway ครับ 1.8 ครับแตงไทยครับ หนวดเดียวด้วย เอ้ย แมงคนหมึกแล้ว ตกหมึกครับต้องทำใจเลยครับว่า บางทีแน่นแมงคือ บางทีเนี่ยเราต้องโดน ขี้หมึกแบบนี้แน่นอนครับ ทำใจไว้เลยครับอย่าใส่เสื้อขาวแล้ว มาตกหมึกแล้วกันครับ ซักออกครับแต่ ค่อนข้างที่จะออกได้ยากครับ มีวิธีซักผ้าที่โดนขี้หมึกก็คืออุ้ยโหแม่งเข้ากล้อง ก็คือเอาเสื้อครับ จุ่มน้ำทะเลไว้ก่อนครับจะช่วยได้มากเลยครับ ทำไมหมึกมันกินตื้อๆครับตอนนี้ ตอนแรกคิดว่าไม่น่าใช่หมึกด้วยเนี่ยทุกคน ตื้อๆมาก มันไม่แบบดุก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 โอ้ตัวนี้สายสวยอยู่ กอดมาเล่นไหมเนี่ยสายสวย โยก็ jackway ครับผมคันก็ jackway ครับผม คัน Blacksquid ครับโยก็เป็น jackway แตงไทยครับ 1.8 ก็ยังได้ตัวอยู่ เดี๋ยวผมจะหวดอีกสัก พักนึง ผมก็ จะขอตัวปิดคลิปแล้วครับ คลิปนี้ก็แบตกล้องก็ เกือบจะหมดอีกแล้ว พกมาแค่ก้อนเดียวครับ ก้อนเดียวนี่ก็พอสำหรับถ่ายคลิปคลิปหนึ่งสำหรับผมนะ ถ่ายประมาณ ครึ่งชั่วโมงเงี้ยผมพออยู่ครับครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงอ่ะของผมพออยู่นะ ไม้นี้จะโดนอีกไหม ครับนะสวัสดีครับนะตอนนี้ก็แบตกล้องผมเนี่ย หมดแล้ว ก็ถ่ายต่อไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูผลงานเลยแล้วกันเนาะ นี่ ผลงานครับ นี่ผมใช้สีนี้สีเดียวเลย เป็นการตก หมานเลยสีนี้ ส่วนคันที่ผมใช้ก็จะเป็นคัน jackway ครับผม Blacksquid ครับ เวท ml นะ ความยาว8ฟุต6ผลงานก็จะประมาณนี้เลยทุกคน นี่ ยังไงก็ฝากติดตามช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้กันด้วยนะครับแล้วก็ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวไปนั่งตัดคลิปก่อนดีกว่าครับ ไปหาข้าวกินด้วยไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย